ไงบ้างเห็นนี้วันนี้มาทำให้ JAYLERR
ครับ ก็วันนี้เอ่อเราเปิดตัว อี พี แรกของ JAYLERR นะครับ Passion and Patience ก็ดีใจครับ เพราะว่าเราเห็นความตั้งใจของน้องมานานแล้ว แล้วก็ตั้งแต่เพลงแรกที่เจออกไปทำมาเอง จนถึงเรามาทำเพลงอื่นๆกันต่อรวมกันเป็น อี พี เนี่ยฮะ ก็กินระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันครับ ก็เห็นถึงความตั้งใจและความอดทนของเจในการที่จะทำ อี พี แรกของเขาให้สำเร็จครับ
แล้วการทำงานยากไหมคะ
การทำงานก็มีส่วนยากในช่วงแรกๆในการที่เหมือนเรามาเพิ่งมาทำความรู้จักกัน เพราะว่าตอนนั้นเราก็รู้จักกันในฐานะของนักแสดง แต่พอมาเป็นศิลปินเงี้ยก็เหมือนมาคุยกันใหม่ มาเรียนรู้กันใหม่เงี้ยครับ แล้วก็โชคดีที่เราได้ทีมงานเก่งๆมาช่วยหลายคนอย่างโปรดิวเซอร์ของ อี พี นี้ก็คือนีโน่ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เลยคิดวิธีการว่าเราจะทำ demo ทั้งหมดใน อี พี เนี้ยด้วยการไปเก็บตัวกันที่เขาใหญ่ไปทำ song camp กัน ก็จะรวมทั้งโปรดิวเซอร์เอ่อพวกเราฝั่งนาดาวมิวสิกมีผมมีมีพี่โฟนะฮะ แล้วก็มีทีมเพลงที่มาช่วย JAYLERR อีกหลายคนเลยมีแรปเปอร์หลายท่าน มีนักแต่งเพลง มีพี่แอมมาช่วยกันทำ demo ของ อี พี เนี้ยฮะ จนจนเราได้เพลงอย่างที่ที่เจต้องการแล้ว เราค่อยมาเข้าห้องอัดต่อที่กรุงเทพครับ
แล้วสำหรับพี่เบลการมาทำงานเบื้องหลังตรงนี้กับอยู่เบื้องหน้าแบบไหนสนุกกว่ากันคะ
ครับ ก็สนุกทั้งสองแบบครับ คืองานเบื้องหน้าเราก็ทำมาจนคุ้นชินแล้ว แล้วก็ประสบการณ์จากงานเบื้องหน้านั่นแหละมาทำนาดาวมิวสิก ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก แต่มันสนุกตรงที่น้องๆศิลปินแต่ละคนในนาดาวมิวสิกเขาก็มี passion แล้วก็มี direction ของตัวเองที่มันแตกต่างกัน ก็เลยรู้สึกว่าสนุกในการทำงานกับทุกๆศิลปินทุกๆโจทย์ที่ได้รับมาครับ JAYLERR ก็เป็นอีกศิลปินที่มีความตั้งใจแล้วก็มีอะไรในตัวเองเยอะมาก ก็รอวันที่เขากำลังค่อยๆทยอยทำเพลงแล้วก็เล่าเรื่องราวในมุมอื่นๆของเขาให้ทุกคนได้ได้รู้จักตัวตนเขามากขึ้นครับ
เอาเมื่อกี้เห็นบอกมีไปทำ song camp กันด้วยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยว่าแบบไปอะไรยังไงกันบ้างมีอะไร
ใช่
เมาท์มอยไหม
Song Camp ก็ใหม่สำหรับผม ผมไม่เคยทำ Song Camp เหมือนกัน ก็เป็นประสบการณ์ที่ไปเริ่มด้วยกัน แล้วก็ทดลองทำด้วยกัน ก็สนุกมากสำหรับผม ผมรู้สึกว่าการทำ Song Camp มันเป็นอะไรที่เรารวบรวมทีมงานทุกคนน่ะมาเหมือนเข้าค่ายลูกเสือมากินนอนด้วยกันตื่นมาเราก็กินข้าวด้วยกัน แล้วก็คุยงานกันประชุมกันเสร็จแล้วก็เริ่มทำเพลงตั้งแต่แบบช่วงสักเที่ยงๆยาวไปจนถึงดึกๆเลยอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราได้โฟกัสได้เหมือนแบบ ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นนะเราสนใจแต่เรื่องว่าเราจะทำเพลงเราจะดึงเรื่องราวอะไรของเจมาเราจะทำดนตรีแบบไหนวันๆก็คิดอยู่แต่เรื่องเพลงอย่างเดียวฮะก็อยู่ในแคมป์มาประมาณ ห้าหก วันก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่พอได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ Song Camp ก็ work สำหรับการ โฟกัสในการทำเพลงจริงๆเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นด้วยใช่ไหม
คือจริงๆแล้วตัวผมเองผมก็ได้ไปเนาะ ได้ ก็ช่วงโควิดของนาดาวมิวสิกก็ไม่ได้หยุดทำงานเลยเพราะว่าช่วงนั้นเราก็ ทำเพลงกอดในใจให้บิลกินร้องกับ JAYLERR เนี่ยฮะพอรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ เราก็ไม่อยากจะอยู่บ้านกันเฉยๆเราก็รู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันก็จริงๆสามารถ work from home ได้อยู่แล้วเราก็เลย คิดโปรเจกต์เพลงกอดในใจขึ้นมาเป็นตัวแทนของความรู้สึกของ หลายๆคนในช่วงเวลานั้นที่ ต้อง social distancing มีความคิดถึงเกิดขึ้นมาเจอกันไม่ได้เหมือนเดิมออกไปใช้ชีวิต ไม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงกอดในใจก็เป็นตัวแทนความรู้สึกในช่วงเวลานั้นหลังจากนั้นก็จะมีเพลงทยอยออกมาต่อเนื่องก็มี live session ของบิลกินแล้วก็ มีเพลงของกัปตันมีเพลงของน้องนาน่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เราก็ ทำกันมาตลอดตั้งแต่ช่วงโควิดตอนนี้ก็ถือว่า non stop ครับผม
แล้วจะมีโปรเจกต์อะไรต่อมาอีกไหมคะสำหรับนาดาว
จริงๆนาดาวมิวสิกหลังจาก อี พี JAYLERR สี่เพลงบวกหนึ่งเพลง Introduction แล้วใช่ไหมครับก็ ยังมีซิงเกิลออกมาให้ติดตามอีกครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนาดาวมิวสิกด้วยนะครับ
แล้วในของมุมของพี่เบลเองจะมีอะไรให้ติดตามอยู่ไหม
ส่วนตัวของผมฮะตอนนี้ถือว่าปล่อยจอยฮะ ก็จริงๆต้องทำเพลงอีกในปีนี้ครับแต่ก็เพิ่งเริ่มเริ่มคุยครับ พยายามจะทำให้มันเสร็จภายในปีนี้อีกอีกสักหนึ่งซิงเกิลครับก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จะพยายามทำทำให้ได้ครับ
เรามีโอกาสได้แบบกลับไปท่องเที่ยวเหมือนแบบที่เราชอบไหมตอนนี้
โหตอนนี้ก็คงไม่ได้เที่ยวเพราะว่า หนึ่ง งานยุ่งโปรเจกต์เยอะด้วยครับแล้วก็ ยัง ยังค่อนข้างต่อเนื่องอยู่ครับแต่คิดว่าช่วงปลายปีนี้อาจจะได้อาจจะได้เบรกบ้างนิดหน่อยครับ
แบบอ่ะให้ฝากนิดนึงว่าแบบจะติดตามอะไรได้ทางไหนบ้าง
ก็ฝาก ผลงานของนาดาวมิวสิกนะครับแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดคือเรามี อี พี แรกของ JAYLERR นะครับชื่อว่า Passion and Patience ก็ทุกคนสามารถติดตามเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอได้ทาง YouTube นาดาวมิวสิกนะครับแล้วก็รวมถึงโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เอ่อ Facebook นะครับแล้วก็ Twitter ของนาดาวบางกอกก็แชร์ข่าวสารของนาดาวมิวสิกอยู่ตลอดนะครับก็ฝากทุกคนติดตามนาดาวมิวสิกด้วยนะครับ